สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราในรายการดินแดงแห่งรักตอนพิเศ
ดินแดงแห่งรักตอนพิเศ
ษ
ษ
ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ชื่อน้องลิต้าคริมาพลกำจัดค่ะ
ส่วนผมครับ พี่เอกเอกนรินทร์สุทพินครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้าและพี่เอกจะพาพี่ๆน้องๆชาวแฟลตดินแดงทุกท่าน
ครับผม
มาเยี่ยมชมอาคารแปลง D หนึ่ง ค่ะ ซึ่งมีรูปแบบของห้องพักอาศัยสองรูปแบบด้วยกัน คืออะไรบ้างคะ
ครับรูปแบบที่หนึ่งครับเป็นรูปแบบผู้สูงอายุจะอยู่ในชั้นสามถึงชั้นสิบหกครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบที่สองจะเป็นรูปแบบทั่วไปจะอยู่ในชั้นสิบหกถึงชั้นสามสิบห้าครับ
ค่ะรวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น
โดยทั้งหมดเนี่ย หกร้อยสิบสองหน่วย
มี หกร้อยสิบสอง หน่วยด้วยกันอ่า
ครับ
แล้ววันนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆ เนี่ยมาเยี่ยมชมทั้งสองรูปแบบแล้วเราจะมา zoom in ให้เห็นชัดๆ
ใช่
กันเลยว่า ว่าแต่ละจุดเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง หุยพี่เอกตื่นเต้นจังเลยอ่ะอยากชมห้องตัวอย่างมากๆแล้วค่ะ
โอ้มากเลยเนี่ย ดูดิตึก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 เลยอ่ะ
หุย เต้นขนาดนี้เลยเหรอ
เต้นมาก
หุยอย่างนี้ต้องรีบตามพวกเราไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ไปไป
ค่ะพี่เอกตอนนี้เราอยู่กันที่อาคาร D หนึ่ง อยู่ในชั้นที่สาม ห้องตัวอย่างซึ่งรองรับเอาไว้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางค่ะ
ครับน้องต้า
ค่ะก่อนอื่นนะคะพี่เอกไม่ใช่ว่าเราจะเข้ามาในตึกในไซส์แบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะคะเราต้องคำนึงถึงด้าน
ครับ ครับ
security first ค่ะ
อ่า
ค่ะเราต้องมีหมวก
แล้วตอนนี้เราเข้ามาแล้วเราทำยังไงน้องต้า
พี่พี่เอกแบมือรอไว้เลยค่ะเดี๋ยวต้าจะเสกหมวกไว้ให้ค่ะ
พูดเป็นเล่น
จริงค่ะหนึ่งสองสามชุบเทเด
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
บอกแล้วเขามาเสกมา
เออก็ว่าอยู่ขนาดพากระโดดข้ามตึกมายังได้เลย
แน่นอนค่ะค่ะนี่คือห้องตัวอย่างสำหรับชั้นผู้สูงอายุนะคะสิ่งที่เป็นสิทธิพิเศษเพิ่มเติมเลยก็คือนี่ค่ะเรามีเรื่องของระบบความปลอดภัยก็คือประตูเหล็กดัดมุ้งลวดค่ะพี่เอกดูสิคะลองเลื่อนดูสิคะอ่า
ยอด คือก่อนก่อนจะเข้าห้องนี่คือจะมีอันนี้ก่อนทุกห้องเลยนะน้องต้า
จะมีนี้ก่อนทุกห้องเลยค่ะใช่เพื่อสร้างความปลอดภัยกับลูกบ้านของเรานะคะ
อ่า ฟึบ
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
อ่าอันนี้เป็นปกติครับเป็นลูกบิดใช่ไหม
ค่ะ
แต่อาคารนี้ทั้งอาคารอ่ะเราทำเป็นก้านโยกหมดแล้ว
ค่ะอ่า
สุดยอดแล้วสำหรับแบบกดแค่นี้ก็เปิดได้เลย
แค่กดก็คือเปิดได้เลยเหรอคะ
ใช่ บางคนเนี่ยไม่ถนัดเรื่องบิด
อ่า
บิดมันจะค่อนข้างยากสำหรับผู้สูงอายุหรืออะไรเงี้ยก็เราทำแบบนี้เลย
ค่ะ ใช้แบบการโยกก็คือเปิดประตูได้เลย
ใช่กดลงไปได้เลย
ว้าวอยากเห็นข้างในแล้วค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามต้าพี่เอกมาดูเลยค่ะ ว้าวตอนนี้เราอยู่กันภายในห้องกันแล้วค่ะพี่เอก
สวยมาก
ค่ะพี่เอกช่วยบอกของขนาดของห้องความกว้างความลึกความสูงของห้องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเท่าไหร่
ครับ ได้เลยน้องต้า ขนาดของห้องพักอาศัยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ของอาคารนี้เลย D หนึ่ง เนี่ยมีความ พื้นที่ขนาดห้อง สามสิบสาม ตารางเมตรครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่หน้าประตูจนถึงระเบียงด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
ความลึกเนี่ยหกเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงเพดานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองเมตรหกสิบครับส่วนหน้าหน้าหน้าบ้านเนี่ย
อื ม
ขนาดห้าเมตรเศษๆครับน้องต้าทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนถามว่าเออดูจากภายนอกน้องต้า
อืม
เพดานกับพื้นมันดูเตี้ยๆ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยที่บอกว่าสองเมตรหกสิบไม่เตี้ยอย่างพี่เนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ อืม
น้องต้าก็ประมาณ
ตาสูงร้อยห้าสิบสามก็อยู่ได้สบายเลย
อ่ะ เราเนี่ยร่างสันทัดเราเลย
ใช่ อ่ะ
เชิญเกรซมา
เชิญเกสอ่ะ
อ่ามาดูว่าเขาสูงเท่าไหร่เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเอง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญเกสมาสองท่านหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็คือพี่แอมแล้วก็น้องจุกนะคะพี่แอมช่วยบอกความสูงของตัวเองหน่อยค่ะ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุกสูงเท่าไหร่คะ
ครับส่วนผมสูงประมาณร้อยแปดสิบครับเซน
อย่างความสูงของตัวพื้นถึงเพดานของเราอยู่ที่
สองเมตรหกสิบครับน้องต้า
อ่าพี่แอมกับจุกเป็นไงคะสบายไหมคะอยู่ห้องนี้
รู้สึกโล่งครับ
เลยนี่โอ้กระโดด
เหลือเฮดรูมอีกมากมาย
ได้เลยสบายมาก
ขนาดคนสูงเท่านี้ยังอยู่ได้สบายเลยดังนั้นไม่ต้อ่งห่วงว่าห้องนี้
ใช ไม่ต้องห่วงเลย
เออจะอยู่ได้สบาย รองรับว่าสบายอย่างแน่นอนค่ะ
ครับไม่อึดอัดไม่อึดอัด
ค่ะอย่างห้องอเนกประสงค์เนี่ยค่ะก็เป็นห้องที่สามารถที่จะนั่งวางโซฟาแล้วก็วางทีวีได้หรือใครนะคะอยู่กันครอบครัวหลายคนก็สามารถสร้างเป็นห้องเตียงนอนได้อีกหนึ่งห้องเหมือนกันนะคะ
ครับ
อืม
ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะต่อไปเราจะไปดูกันที่ห้องนอนก่อนนะคะนี่เป็นประตูบานเลื่อนค่ะพี่เอก
เป็นประตูกระจกเลยน้องต้าที่นี่ครับปึ๊บเปิดมา
ใช่ เปิดได้ทั้งสองด้านเลยนะคะไหนลองเปิดด้านนี้ดูสิ
แล้วปึ๊บเอาไปทางนู้น
อ่า
ปั๊บแป๊บ เอาตามน้องต้าออกมาน้องต้าออกมาปิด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 
ชนะ
นี่
นี่ good ค่ะและนี่คือบรรยากาศห้องนอนของเรานะคะกว้างขวางน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะพี่เอกแล้วก็เรายังมีหน้าต่างกระจกนะคะบานเลื่อนนะคะสำหรับเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในห้องนอนนะคะซึ่งจะเชื่อมไปต่อยังห้องอเนกประสงค์ในตอนเช้านะพี่เอกใครเนี่ยไม่อยากเปิดไฟนะคะอยากต้องการแสงสว่างจากธรรมชาติก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างเปิดประตูห้องนอนแล้วก็ไปสู่ห้องอเนกประสงค์ได้
ครับ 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 อืม เป็นการประหยัดไฟด้วยนะน้องต้า
ใช่ค่ะแต่ของเราน่ะในอาคารนี้เราใช้ไฟ
ครับ ครับ
แอล อี ดี ด้วยค่ะพี่
อ่าประหยัดไฟไปอีก
ประหยัดไฟไปอีกค่ะแล้วเรายังมีจุดอะไรคะเนี่ยใต้มองเห็นเนี่ยค่ะ
อันนี้เหรออันนี้เป็นตัวจับควันครับน้องต้าแล้วก็
ค่ะ
ตัวสปริงเกอร์
ค่ะ
อ่าทีเนี้ยมันมีทั้งห้องอเนกอ่าห้องอเนกประสงค์กับ
ค่ะ
ห้องนอนด้วยนะไม่ใช่มีตรงใช่
อ๋อตัวจับควัน เรามีสองจุดเลย
มีสองจุดมีสองจุดครับ
โอ้ค่ะและนี่คือบรรยากาศห้องนอนของเราค่ะ
ครับ ครับน้องต้า
ค่ะพี่
ต่อไปเราจะไปดูพื้นที่ห้องครัวระเบียงแล้วก็ห้องน้ำอีกสามจุดแต่ตอนแต่ตรงเนี้ยพี่ชอบมากน้องต้า
ค่ะ มันคืออะไรคะพี่เอก
เป็นประตูแบ่งสัดส่วน
อ่า
กันแอร์กันกลิ่นที่ออกมาจากพื้นที่ครัว
ค่ะซึ่งคอนโดเอกชนมีไหมคะอ่า
ครับ ไม่มีนะ ของพี่ที่พี่เคยอยู่เนี่ยไม่มีน้องต้าน่าจะต้องทำเองอย่างงี้
แสดงว่า
หลายหลายบาทด้วยแต่ที่นี่เขาทำมาให้เลย
อ่า แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้เรียบร้อย
สุดยอด
ลองเปิดดูสิคะ อ่า
เป็นบาร์สไลด์
เป็นบาร์สไลด์เปิดได้ด้วย
สุดยอดมาก โอเค
ว้าว
ไป
ตาม
ครับน้องต้าเมื่อกี้เราเข้ามาแล้ว
อืม
ในโซนของ พื้นที่ห้องครัวแล้วที่จะเป็นระเบียงแล้วก็ห้องน้ำทีนี้เราเข้ามาเจออะไรก่อนเลยครับน้องต้าตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เปิดประตูเมื่อสักครู่เข้ามาปุ๊บจะเจอสเปซค่ะสำหรับวีลแชร์เนี่ยเข้ามาได้อันนี้สำหรับห้องผู้สูงอายุนะคะจะมีอ่างล้างมือไว้ด้านนอกนะเพื่อให้วีลแชร์เนี่ยเข็นเข้ามาได้นะคะค่ะและนี่คือประตูห้องน้ำของเราค่ะพี่เอกนี่ลักษณะเป็นแบบไหนคะ
เอ่อเป็นก้านโยกเหมือนกับประตูด้านหน้าเลยครับน้องต้าเพื่อแบบอำนวยความสะดวกแค่กดก็คือเปิดได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือบานประตูนะครับเราใช้เป็นวัสดุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยู พี วี ซี ครับ
ค่ะ
มันจะป้องกันเชื้อราความชื้น
อืม
ได้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ
ไปปึ๊บ
ชะดา ค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วตรงจุดที่พี่เอกยืนนี่คืออะไรคะ
ครับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับน้องต้าเป็นจุดอาบน้ำครับมีฝักบัว นะครับตรงนี้ก็จะรองรับการติดเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับอ่ะทีนี้
อืม ค่ะ สำหรับจุดที่ตั้งนั่งก็คือเป็นจุดสำหรับนั่งโถส้วมนะคะแล้วก็มีอะไรสิทธิพิเศษคะ
อ่าสำหรับห้องผู้สูงอายุครับตรงนี้ครับเราติดตั้งให้เลยไม่ต้องไปติดเพิ่มนะมีมาแล้วในชั้นผู้สูงอายุปึ๊บ
นี่เขาเรียกว่าตัวกั้นโยกใช่ไหมคะ
การโยกครับเอาไว้พยุง
ค่ะ ไว้ ค่ะมีจุดกั้นโยกตรงนี้แล้วก็มีจุดพยุงกันลื่นตรงนี้ด้วยนะคะไว้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ย
ครับเป็นราวจับ
เป็นราวจับนะคะเพื่อที่จะพยุงตัวลุกขึ้นยืนได้นะคะโอ้สุดยอดมากเป็นอุปกรณ์ที่แอดขึ้นมาในห้องสำหรับชั้นผู้สูงอายุค่ะพี่เอก
ครับ ใช่ครับ
เยี่ยมมากค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในบริเวณของส่วนของห้องครัวนะคะนี่คือซิงค์สำหรับไว้ล้างจานทำความสะอาดต่างๆนะคะแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นสเปซสำหรับวางกระทะได้นะคะมีส่วนสำหรับจุดปลั๊กไฟของท่านนะคะมุมทางด้านซ้ายมือของต้านนะคะก็มีสเปซสำหรับท่านเนี่ยได้วางตู้เย็นนะคะแล้วก็มีตรง ราวปลั๊กไฟให้ท่านด้วยนะคะสำหรับข้างล่างนะคะใต้เคาน์เตอร์เราสามารถที่จะวางของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะ
อืมครับต้าแล้วก็ภายในห้องนี้นะครับก็ยังมีตัวสโมกนะครับหรือตัวจับควันเวลาเราทำอาหารเนี่ยปรุงอาหารนะควรจะเปิด
ค่ะ ค่ะพี่เอก อืม อ่า
ประตูข้างหลังระเบียงนิดนึงเพื่อให้ควันเนี่ยมันได้ระบายออกไปถ้าเกิดควันเกินปริมาณเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
สัญญาณตัวนี้จะจับปุ๊บแล้วส่งไปที่ห้องควบคุมด้านล่างทีนี้จะมีเจ้าหน้าที่ครับขึ้นมาดูมาตรวจดูว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเปล่าหรือมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือได้ใช่
อ่า ค่ะ อืมปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ
แล้วก็ตัวสปริงเกอร์
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะและนี่คือส่วนของระเบียงส่วนสุดท้ายภายในห้องนี้ที่เราพามาเยี่ยมชมนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เอก
ครับน้องต้าระเบียงกว้างขวางมากนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยด้านหลังเนี่ยเป็นเหล็กดัด
ค่ะ ประตูเหล็กดัดใช่ไหมคะ
เพื่อป้องอ่าใช่เหล็กดัดปุ๊บ ฝั่งนี้ครับน้องต้าจะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งเครื่องแล้วก็มีปลั๊กไฟไว้แล้วรองรับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนข้างบนที่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับสามารถ
ค่ะ
ติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ได้สองเครื่องนะได้สองตัวเลยนะครับทำไว้แล้วสองจุด
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วก็จุดตรงนี้มีปลั๊กไฟด้วยเราสามารถวางอะไรได้นะคะ
เครื่องซักผ้าครับน้องต้าครับ
อ๋อดีงามค่ะก็มีส่วนของ
ก๊อกน้ำต่อสำหรับเครื่องซักผ้า
ก๊อกน้ำ ค่ะ
ครับ
เยี่ยมมากๆค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นห้องทั่วไปค่ะพี่เอกอยู่ในชั้นที่สิบหกค่ะซึ่งมีทั้งหมดสามร้อยสามสิบแปดหน่วยค่ะอะไรคือความเหมือนของชั้นทั่วไปคะ
ครับ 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 ความเหมือนของรูปแบบห้องทั่วไปนะครับก็คือขนาดขนาดสามสิบสามตารางเมตรเท่ากันเลยนะครับหน้ากว้างห้าเมตรเศษความลึกก็คือหกเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรความสูงสองเมตรหกสิบเซน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้คือเหมือนกันแล้วก็
และ
ส่วนของห้องอเนกประสงค์และก็ห้องนอนเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ย้ำว่าเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีคำถามที่ลูกบ้านพี่ๆชาวแฟลตดินแดงพวกเราเวลาเราไปกิจกรรม
ค่ะ อ่ามักจะถามกันว่า
ตรงไหนที่มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเราเอารูปไปให้ดูเนี่ยเขาก็ไม่เห็นภาพ
ใช่
วันนี้เราพามาดูเลยน้องต้าอะไรที่มันแตกต่างเดี๋ยวเราพาไปดูกันของจริงเลย
เรามาดูความแตกต่างของชั้นนี้กันเลยค่ะและนี่คือส่วนบริการที่มีความแตกต่างกับในชั้นผู้สูงอายุนะคะก็คือส่วนของห้องน้ำนะคะเราจะแยกออกเป็นห้องเปียกแล้วก็ห้องแห้งค่ะเดี๋ยวพี่เอกนะคะจะพาไปชมห้องเปียกค่ะว่าจะมีรูปร่างลักษณะอย่างไรค่ะตามพี่เอกไปเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเปียกกันนะครับห้องอาบน้ำ นี่ห้องอาบน้ำว้าวแบ่งโซนไว้ได้ดีมากเลยครับโอ้ผมชอบตรงนี้มากเลยครับ มัน สำหรับผู้ที่มีเด็กอ่อนนะครับมีน้องสามารถให้น้องนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้เลยนะผมชอบมากเลยเพราะผมมีน้องนะตรงนี้ดีมากเลยครับตรงนี้ก็สามารถวางของเล็กๆน้อยๆได้ครีมอาบน้ำยาสระผมนะครับโอเค แล้วก็ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ได้ทำไว้แล้วเรียบร้อยโอเคครับ
ค่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องส้วมดีกว่าค่ะ ค่ะและนี่คือในส่วนของห้องส้วมนะคะส้วมของเรานะคะนี่ในชั้นทั่วไปนะคะเราคำนึงถึงว่าในอนาคตเนี่ยคนที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะเป็นผู้สูงอายุได้ในอนาคตนะคะเราจึงติดราวจับผนังนะคะสำหรับพยุงตัวนะคะนี่แล้วเราก็มีอ่างล้างหน้าอยู่ด้านหน้ามือของท่านด้วยนะคะนี่ค่ะ สวยงาม นี่นะ ค่ะและนี่คือส่วนของบริเวณห้องครัวที่แตกต่างจากชั้นผู้สูงอายุนะคะคือชั้นผู้สูงอายุเนี่ยเปิดประตูออกมาปุ๊บจะใช้วีลแชร์เนี่ยเข้ามาอ่างล้างหน้าได้แต่
ครับ อืม
แต่ชั้นทั่วไปเนี่ยอ่างล้างหน้าได้ถูกรับรองไว้อยู่ในห้องส้วมเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นตัวของส่วนบริเวณห้องครัวเป็นซิงค์ล้างจานเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ การเคหะแห่งชาติไม่เพียงแต่พัฒนาด้านที่อยู่อาศัย เพื่อให้รองรับกับวิถีชีวิตของเมืองที่เจริญเติบโตขึ้นเพียงแต่เท่านั้นนะคะ
แต่เรายังพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของการเคหะแห่งชาติที่ว่า
สร้างบ้าน
สร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ค่ะ วันนี้รายการของเราน้องต้า
พี่เอกครับ
ในรายการ
ดินแดงแห่งรักตอนพิเศษ
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ